สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามปกิณกะ by ไอและน้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอนะคะ วันนี้นะคะไอจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าแคนตัสเนี่ยค่ะที่หลายคนส่วนใหญ่สาวกแคนตัสนะแล้วก็ร้านที่จำหน่ายเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าไม่สามารถใช้กับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ นี่วันนี้ไอจะพามาดูนะคะ ว่าไอใช้กับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้จริงๆ นี่ค่ะคุณผู้ชมไอเลี้ยงเขาได้ประมาณ4เดือนแล้วเนี่ยนะคะ ไอก็ลดเขาเนี่ยอันนี้ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอใช้ในสูตร D3 นะคะสำหรับไม้ใบค่ะ เพราะเราก็จะไม่เร่งการเจริญเติบโตเขามากนะคะ เนี่ยค่ะ พอผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อัตราส่วนก็เหมือนทั่วไปเลยค่ะ 1 ฝาต่อน้ำ1ลิตร หรือ 1 ช้อนโต๊ะแบบบ้านๆต่อน้ำ1ลิตร แช่เข้าไปเนี่ยค่ะ ก็แช่เข้าไปให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ไอก็ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณอาทิตย์ละครั้งถ้าไม่ลืม แต่ถ้าลืมนี่บางที2สัปดาห์ อันเนี้ยลืมไปแล้วเนี่ย2สัปดาห์ ไอก็มาทำเขาทีหนึ่ง แต่เวลา2สัปดาห์เนี่ยก็จะแช่เขานานหน่อยนะคะ เพราะเขาเนี่ย อันนี้ฟองอากาศหายไปแล้ว เพราะไอจุ่มไปแล้ว1รอบเนี่ยค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะ เดี๋ยวมาดูนี่นี่นี่นะคะ นี่จุ่มไปเลยค่ะ นี่นะคะ มาเห็นป่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวที่ลอยๆเราค่อยมาเก็บใส่ที่หลังนะคะ อันนี้หินภูเขาไฟ เนี่ยค่ะ จุ่มไปเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ไอทำแบบเนี้ยไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ใช้แต่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนรมิตบายไออย่างเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม จริงๆไอไม่ได้สาวกแคนตัสนะคะ แต่ว่าคือสงสัยที่เขาบอกว่าใช้กันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วบางคนก็บอกว่าใช้ได้ใช้ได้ ไอชอบพิสูจน์อะ ไอก็เลยต้องขอพิสูจน์นิดนึง ต้องให้เห็นกับตา สรุปว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆนะคะ นี่ไงคะ เพราะงั้นคุณผู้ชมลองสังเกตเลยนะ ที่เขาบอกว่าใช้ไม่ได้เนี่ย เขาก็จะขายปุ๋ยวิทยาศาสตร์ให้คุณผู้ชมไง ลองสังเกตดูใช่หรือเปล่า หรือเขาก็จะแบบว่าปุ๋ยพวกนั้นเนี่ย มันไม่ยุ่งยาก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ก็ว่าน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็ไม่ได้ยุ่งยาก เพราะว่าเราก็ใช้รดต้นอื่นอยู่แล้ว เราก็มาใช้ตรงนี้ก่อนเนาะ ใช้ตรงนี้ก่อน พอเหลือน้ำเหลือตรงนี้เราก็ไม่สามารถลดตรงอื่นได้นะคะ นี่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนว่าไอ้ที่เรื่องกลิ่นเนี่ยมันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแบบหมักบ่มด้วยอาหารทะเลนะคะ วัตถุดิบต่างๆในนี้นะคะ อาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เรื่องแบบว่าโปรตีนและธาตุอาหารต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นอาหารเสริมแล้วก็วิตามินเนี่ยค่ะเขาก็จะมีอยู่ครบในนี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเนี่ยไอก็ใช้มือ แล้วเดี๋ยวไอก็ไปใช้น้ำยาสีฟันค่ะคุณผู้ชม ยาสีฟันล้าง1รอบตามด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็ น้ำยาล้างมือต่อไปก็เรียบร้อยก็สะอาดหอมแล้ว เหมือนเราทานอาหารทะเลอะค่ะคุณผู้ชมใช่ไหมเวลาเราใช้มืออะมันก็จะมีกลิ่นก็เป็นธรรมดา เราก็จะใช้วิธีเดียวกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ง่ายๆเนี่ยไม่ยุ่งยาก ก็คือพิสูจน์แล้วว่าน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะ ถึงคุณผู้ชมจะไม่ได้ซื้อกับไอก็ตามนะ สามารถใช้ได้จริงๆค่ะนี่เพราะใช้แล้ว นี่เพราะใช้แล้วเห็นไหมรอด4 เดือนที่ซื้อมาแล้วเนี่ยรอดเนี่ยไม่มีตายสักต้นเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ไอเรื่องดอกเนี่ยก็ต้องให้ค่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาตินะ อ่าฮะเนี่ยคุณผู้ชม ป่ะ ก็คือนี่แหละ วันนี้ก็คือจะมาบอกเรื่องน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถใช้กับแคนตัสได้ค่ะ confirm แล้วแล้วก็พิสูจน์แล้วเห็นกับตาแล้ว 4 เดือนผ่านไป ถ้าใช้ไม่ได้ตายไปแล้วตั้งแต่แรกถูกต้องไหมคะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวคุณผู้ชมไปจัดการที่เหลือต่อนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอและปกิณกะ by ไอด้วยนะคะ ไม่ว่าช่องทางทาง Facebook IG แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ทางเพจ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ไอขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ